เอ่อ EVO หก กับ EVO เจ็ด ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลยโดยสิ้นเชิงเลย ก็เหมือน EVO หนึ่งสองสาม pattern มันจะเหมือน E-Car EVO สี่ หก pattern ก็จะเหมือนเอ่อ ซี เค EVO เจ็ดแปดเก้า ก็จะเหมือนพวก C เดีย Relancer ครับ อันนี้คือเปลี่ยนทุกอย่าง หมดเลยครับหนึ่งเลยก็คือรูปทรงนะครับ รูปทรงเปลี่ยนไปฐานล้อกว้างขึ้น แล้วก็เทคโนโลยีของตัวเครื่องครับ เปลี่ยนไปช่วงล่างก็เปลี่ยนไป เช่นเอ่อถ้าเป็น EVO สี่หก มี เอ วี ซี EVO เจ็ดแปดเก้า นอกจากจะมี เอ วี ซี แล้วมี เอ ซี ดี ด้วย เอ วี ซี คือ ล้อซ้ายล้อขวา ส่วน เอ ซี ดี คือล้อหน้าล้อหลังครับ
กุญแจผมไว้ในรถนะ
ครับผม
อะไรครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนอื่นเข้ามากัน เพราะมาคน
พี่เพียวช่วยแนะนำตัวอีกทีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมเพียรุอิตครับ หรือ เพียว วีพีสามสอง ครับ
เป็นคันที่มีตำนานในเมืองไทย
ใช่ เท่าที่รู้นะครับ EVO เจ็ด ที่ เอ เอ็ม ซี เอาเข้ามาครับ
ครับ
มันมีแค่สองคัน
ครับ
สีเหลืองกับสีดำ ซึ่งสีดำไม่ได้จดทะเบียน ก็เท่ากับว่าในไทยมีแบบนี้แค่คันเดียว แล้วที่มันแรเนี่ย เพราะว่าคันนี้เขาไม่ได้ทำมาเพื่อขายในไทย เขาทำมาเพื่อขายใน ยู เค เลขตัวถังมันก็เลยเป็นเลข ยู เค เหมือนรถที่ส่งออกต่างประเทศฝั่งยุโรปครับ แล้วก็ อุปกรณ์ออปชั่นออปชั่นอะไรพวกนี้ครับ มันเลยไม่เหมือนรถ จี เอส อาร์ มันเลยไม่เหมือนรถ ไอ ซะทีเดียว มันแบบดูแปลกไปเลยครับ คันเดียวในไทยที่เป็นแบบสามสองนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวประกอบอะไรผมไม่ทราบครับ
ครับ
รุ่นพี่ใน EVO ด้วยกันนะครับ เขาแนะนำมา เขาบอกผมมานานแล้วแหละ แต่ว่าเจ้าของไม่ขาย เจ้าของเก่าคนนี้คันนี้ครับ เป็น เจ้าของมหาลัย สักที่ชื่อหนึ่งที่อุบลครับ ก็ตามไปจีบเขาถึงบ้านเลย บินขึ้นไปบินไปบินกลับบินไปบินกลับอย่างนั้นนะครับ นานครับ คุยกันโอ้คุยกันเป็นปีเหมือนกันนะ คุยข้ามปีเหมือนกันครับเอ่อวันนั้น เหมือนก่อนที่ อุบลจะน้ำท่วมอะครับ
ครับ
เขาก็เลยแบบเออ ไม่เอาแล้วก็ได้ แล้วก็ตอนที่ผมไปเห็นรถอะผมไปนี่ผมจีบผมไม่เห็นรถนะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปถึงบ้านเขาแค่ไปคุยแค่ในแบบมหาลัยในอะไรเฉยๆ แต่ว่าวันที่ไปจีบเขาอะครับ รถเขาออกไปข้างนอกแล้ว ก็มาบูรณะหน่อยนึงอะครับ แต่ว่าทุกอย่างสีเดิม ผมก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ทำอะไรเลย แค่ขัดสีแค่อะไรเงี้ย ผมชอบเก็บรถแบบแบบประมาณนี้ ด้วยคือด้วยด้วยรู้ประวัติอยู่แล้วว่าคันนี้มัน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 แรอ่า
ครับพี่
ซี ที เก้า เอ ถ้าเป็น EVO เจ็ดเนาะตอนนี้ก็น่าจะต้องมีสองล้านอยู่แล้วครับ
ไอ้เจ้าตัว UK Spec เนี่ย ดีกว่าตัวสเปค Japan ยังไงบ้างพี่
ไม่ดีเลยครับ มันไม่เหมือนรถ
ใช่พี่
อาร์ เอส ครับ ถ้าเดี๋ยวลองได้ดูข้างในครับเอ่ออย่างเบาะหลังเนี้ยก็ไม่มีหมอนรอง แล้วก็เหมือนตัว อาร์ เอส เลยครับ ถ้าเปิดฝาท้ายมาก็จะเห็นเป็นไม่มีกุอะไรเลย เหมือนรถ อาร์ เอส เลย แต่แค่เป็น อาร์ เอส ที่มีกระจกไฟฟ้า มีเบรก Brembo มีเบาะ Recaro มา ลองดูข้างในครับ ข้างในแอร์เป็นแอร์ manual เลย ไม่ใช่แอร์ auto เลยครับ
สามารถติดตามรถคันนี้ได้ที่
จริงๆอ่ะผมอยากมีโปรเจกต์ ที่เพื่อจะทำเป็น museum Evo ไม่ได้บอกใครเลยยังไม่เคยบอกใครเลยแค่อยากจะทำเป็น museum Evo แล้วก็ค่อยค่อยทีเดียว
ให้ร้านทีเดียว
ใช่ใช่ครับใช่คนก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยรู้อะไรครับฝากติดตามรถคันนี้ครับในหนังสือ
โอเค
box set ของ Siam Mit Town ด้วยนะครับ